ตัวเลขแสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 สวัสดีครับน้องๆ มาเรียนรู้กับหน่วยแรกของคณิตศาสตร์แสนสนุกกันนะครับ วันนี้พี่มีเรื่องราวให้น้องๆไปสนุกกับการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 กันครับ เอ๊ะนั่น เมย์กับเพื่อนๆ ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวกำลังเล่นน้ำกันอยู่ เราตามเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ
ปุ๊ก ไม่ลงเล่นน้ำทะเลเหรอ ไม่ละจ้าเราว่ายน้ำไม่ค่อยแข็ง เขามีห่วงยางให้เช่าด้วยนะจ๊ะ นั่นนี่ล่ะ
เอ๊ะเห็นห่วงยางพวกนี้แล้วคิดถึงหลักลูกคิดแสดงจำนวนเลยนะ
จริงนี่เนาะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นเกมทายจำนวนกันไหมจ๊ะ น่าสนุกจัง เราขอเล่นด้วยคนนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ก่อนที่จะไปเล่นเกมกับปุ๊กและเพื่อนๆ เรามาทบทวนเรื่องจำนวนกันก่อนนะครับ น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าว่าจำนวนนั้นประกอบมาจากเลขโดด10ตัว ได้แก่ตัวเลขใดบ้าง มารู้จักกับเลขโดดที่ใช้เขียนแสดงจำนวนทั้ง10ในรูปตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันครับ เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 น้องๆรู้ใช่ไหมครับว่าเลขโดดเหล่านี้จะมีค่าแตกต่างกันออกไปตามค่าประจำหลักของตัวเลขเหล่านั้น เช่น จำนวน 44 ตัวเลขเหมือนกัน แต่ถ้าเลขโดดเหล่านี้อยู่ในหลักที่ต่างกัน ค่าก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 4 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 40 ทั้งนี้ค่าประจำหลักจะเริ่มนับจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนเรื่อยไปครับ
เอาล่ะเพื่อนๆ พร้อมกันหรือยังคะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ก่อนอื่น เราจะตีตารางและเขียนเลขโดดในแต่ละช่อง อย่างนี้นะจ๊ะ ใครตอบได้บ้างว่า เลขโดดเหล่านี้แสดงจำนวนใดบ้าง
เราตอบได้ครับปุ๊ก ตารางเนี้ยมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด4ตัว จึงแทนด้วยหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันครับ เลข6อยู่ในหลักหน่วย แสดงจำนวน6หน่วย เลข4อยู่ในหลักสิบ แสดงจำนวน40 เลข1อยู่ในหลักร้อย แสดงจำนวน100 และเลข5อยู่ในหลักพัน แสดงจำนวน 5,000 เลขโดดในข้อนี้แสดงจำนวนได้เป็น
5,146 เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้แบบนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้แบบนี้ ดังนั้นจำนวนนี้อ่านได้ว่า 5,146 ยังไงล่ะ
ถูกต้องจ้ะ เอ๊ะ แล้วตารางนี้ล่ะ เลขโดดแต่ละตัวแสดงจำนวนอะไรเอ่ย ไม่ยากเลย เลขโดดเหล่านี้มีอยู่5ตัวจึงแทนด้วยหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น เลข4อยู่ในหลักหน่วย แสดงจำนวน4หน่วย เลข8อยู่ในหลักสิบ แสดงจำนวน80เลข2อยู่ในหลักร้อย แสดงจำนวน200 เลข4อยู่ในหลักพัน แสดงจำนวน 4,000 และเลข6อยู่ในหลักหมื่น แสดงจำนวน 60,000 จ้า เลขโดดในข้อนี้แสดงจำนวนได้เป็น 64,284 เราก็จะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้แบบนี้และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้แบบนี้ ดังนั้นจำนวนนี้อ่านว่า 64,284
คราวนี้ถามปุ๊กบ้างนะ เลขโดดเหล่านี้แสดงจำนวนใด
เราจะลองดูนะ มีเลขโดดอยู่5ตัว แสดงว่าต้องเป็นจำนวน5หลัก คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น เอ๊ะ แต่มีเลขโดดเหมือนกันอย่างนี้ จะได้อ่านว่าอย่างไร เลข5อยู่ในหลักหน่วย แสดงจำนวน5หน่วย เลข3อยู่ในหลักสิบ แสดงจำนวน30 เลข8อยู่ในหลักร้อย แสดงจำนวน800 เลข9อยู่ในหลักพัน แสดงจำนวน 9,000 และเลข9อยู่ในหลักหมื่น แสดงจำนวน 90,000 เลขโดดในข้อนี้แสดงจำนวนได้เป็น 99,835 เราก็จะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทยได้แบบนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้แบบนี้ ดังนั้นจำนวนนี้อ่านว่า 99,835
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนที่ไม่เกิน 100,000 กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปทำกิจกรรมสนุกๆทดสอบความเข้าใจกันนะครับ
ให้น้องๆ กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนตอบคำถามกันได้ครบทั้ง5ข้อเลยหรือเปล่าพี่มีอีกหนึ่งกิจกรรมมาให้น้องๆได้ลองทำกันด้วยไปลุยกันเลยครับ ให้น้องๆพิจารณาตัวหนังสือแสดงจำนวนที่กำหนดให้แล้วคลิกลากตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยมาใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง224แสดงเป็นเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้ เอาเลยครับน้องๆมาฟังสรุปบทเรียนกันนะครับจำนวนนับเกิดจากเลขโดด10ตัวคือ0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ประกอบกันในหลักต่างๆซึ่งทำให้มีค่าไม่เท่ากันโดยเริ่มจากหลักหน่วย10 ร้อย พัน หมื่น แสน เรื่อยไปเวลาเราเขียนตัวเลขในตามหลักต่างๆเราจะเริ่มต้นใส่ที่หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเรื่อยไป ซึ่งเวลาที่เราอ่านจำนวนและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้เราเริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุดทีละหลักยกตัวอย่างเช่น จำนวนนี้สามารถแยกตามค่าประจำหลักได้ดังนี้ และอ่านได้ว่า 654,321 เข้าใจกันหรือยังเอ่ยถ้าอย่างนั้นเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกิจกรรมฉายเดี่ยวกันครับ ฉายเดี่ยวข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 เขียนตัวเลขไทยแสดงจำนวน 93,001 ได้ตามข้อใด
ถูกต้องค่ะ
ข้อ 2 จำนวนนี้อ่านว่าอย่างไร
ถูกต้องค่ะ
ข้อ 3 8,000 กับ 30 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ตามข้อใด
ถูกต้องค่ะ
ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่การเขียนแสดงจำนวนเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
ข้อ 5 จำนวนนี้ตัวเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่
ผิดค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้บทเรียนคณิตศาสตร์สนุกไหมเอ่ยในครั้งหน้าพี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่าแสนกันบ้างนะครับ ว่าแต่จะสนุกและได้ความรู้ขนาดไหนรอติดตามกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ